หากคุณต้องการออกใบกำกับภาษีอย่างย่อ สามารถเข้ามาได้ที่เมนูการตั้งค่าเลยนะคะ โดยเมื่อเข้ามาที่เมนูการตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ไปที่รูปแบบดีไซน์เอกสารค่ะ จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่าง จะมีคำว่าเอกสารอย่างย่ออยู่ตรงนี้นะคะ ให้เรานำเมาส์ไปติ๊กถูกที่ด้านหน้าเอกสารอย่างย่อค่ะสำหรับรูปแบบของเอกสารอย่างย่อนะคะ จะมีทั้งหมด 4 รูปแบบด้วยกันค่ะ แบบแรกจะเป็นแบบกระดาษเทอร์มอลนะคะ ที่สามารถปริ้นออกมาด้วยเครื่องปริ้นเทอร์มอลจะออกมาเป็นสลิปเล็กๆ เหมือนที่เราได้รับตามมินิมาร์ททั่วไปนะคะ และอีก 3 แบบจะเป็นแบบกระดาษ A4 ค่ะ เมื่อเราเลือกรูปแบบเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เลื่อนไปด้านบนและกดบันทึกข้อมูลได้เลยค่ะ หากเราต้องการใช้งานนะคะ ให้เข้าไปที่เมนูเอกสารขายค่ะ จากนั้นเลือกเมนูขายเงินสดนะคะ หน้าตาของเอกสารอย่างย่อก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ สามารถสั่งพิมพ์ออกมาได้เลยนะคะ เพียงเท่านี้ก็เป็นการออกเอกสารอย่างย่อจากระบบ FlowAccount ได้แล้วนะคะ